เอาละกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่เกม Last Pirate นะครับผมนะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับที่ หลายๆคนอาจจะเคยเล่นนะครับผมนะอาจจะนะอืมเกมนี้ก็เป็นเกม นั่นแหละแบบว่าเอาชีวิตรอดบนเกาะนะครับนะที่เราเนี่ยจะเป็นโจรสลัดนะครับแล้วก็อุ้ยเดี๋ยวนะ เสียงเกมมันดังไปหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันอะ โอเคเอาต้องกดเหรอ โอเคผมว่าเสียงเกมจะไม่เบาไปแล้วก็ไม่ดังไปนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดเข้ามาในถุงซิอันนี้เขาก็จะสอนเล่นนะครับนะจริงไม่ต้องสอนหรอกเกมพวกนี้ผมเซียน อยู่แล้วเนาะ <laughs> โอเคผมไปกันต่ออุ้ยมีไก่ด้วยชิคเก้นอุ้ยเราฆ่าด้วยนะครับนะ แต่ว่าเราจะไม่ทำร้ายสัตว์ละกันเนาะ โอเคปาเราไปฟาร์มของกันนะครับนะ อันนี้เป็นอะไรกล้วยกล้วย โอเคอันนี้ก็เป็นขุดแร่เราใช้นี่ขุดได้เหรอ อุ้ยได้ด้วย โอเคนะครับนะขอใช้นี่ขุดได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ให้เรากดไปตรงเป็น craft ครับ stone pickaxe ไม่เอาไม่บูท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  มันบังคับเหรอเนี่ยอะไรของมันวะปัญญาโอ้ก็ได้ ช่างแม่ม โอเคครับผมเราก็ทำตาม quest ไปนะเพราะว่า quest มันให้เราไปเดินไปตรงนู้นเนาะ เราก็สร้างนู่นสร้างนี่ กดปึ๊บ ปึ๊บโอเคอ๋อให้เราเขาให้เราสร้างชึบ ก็ชึบ ชึบ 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 ชึบโอเคโอ้ยแหลกแหลก นี่ผมปรับกราฟิกประมาณปานกลางนะผมคิดว่ามันไม่น่าจะแหลกน่าจริง นี่ได้แล้วนะนะ แล้วเวลาเขาหันมุมกล้องเขาจะไม่เห็นมันเขาจะไม่เห็นตัวเรานะครับนะแบบว่า ยังไง ไม่เห็นหน้าตัวละครอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นการสร้างเรือนะเป็นเรือโจรสลัดนะแบบเรือ Flying Dutchman <laughs> ใช่ปะไม่น่าใช่ โอเคผมไปกันต่อโอ้ย map map มันกว้างใหญ่มากนะเกมเนี้ยผมจะก็จะอาจจะเล่นยาวนิดนึงนะครับนะ ปึ๊บปึ๊บอ่านี่กดอะไร อ๋อ กระโดดฟึบโอเค อันนี้เป็นสร้างเป็นบ้านเล็กๆนะครับห้องเล็กๆเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง มาดูกันซิการสร้างบ้านก็ไม่ได้ยากนะครับนะจริงๆเกมนี้มันเคยเปิดมาแล้วแล้วมันผมจะเคยเล่นแล้วนะแต่ว่าไม่ได้อัดนะซึ่งตอนนั้นตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่านี้นะครับนะ ก็นะเกมมันอัปเดตมามันก็ต้องดีขึ้นใช่ไหมล่ะ อะไรอะ อ๋อนี่กดค้างกดปุ๊บ อ่าปลดล็อก achievement แล้ว very good เออทำไงต่อกดไปที่ quest อุ้ยแล้วก็ take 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 ให้หมดเลยก็อันนี้ เขาจะให้สุ่มนะครับนะอุ้ยได้หอกด้วยแหมเหมือนล็อกเลยวะ <laughs> ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็น login รายวันนะครับแล้วก็จะมี แบบว่ายังไงให้เราแบบว่าเล่นนะครับเพื่อรับสมมติถ้าเกิดเรา on ห้านาทีเราก็จะได้ ห้าสิบไม้นะครับ on ยี่สิบนาทีก็ได้ bandage แล้วก็ได้ปูปิ้นไม้ระเบิดตังนะครับ ตามต่างๆนานาเนาะประมาณนี้ในเกมนะครับนะ ประมาณว่าเราแบบเล่นนานเราก็จะได้ของเยอะนะครับ ของแจกอะไรประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ เออเราอยากเอาลากลากได้เลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง หน้าตัวละครเรา คิดว่าจะไม่ได้เห็นซะแล้ว อ๋อเนี่ยนะ นี่มีกัปตันด้วย เราจะชื่อกัปตันอะไรดี เอ้าตั้งชื่อไม่ได้เหรอ อะไรวะ เกินไปวะ เกมกากหยอกหยอกหยอกพูดเล่นนะครับ อืม ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งของขึ้นนะ ผมพูดเล่น แซวขำๆ <laughs> โอเค ซึ่ง quest เขาให้เราไปตรงนู้นนะครับนะ เราก็จะไปกันเนาะ เฮ้ย เราตัดไม้ก่อนดีกว่า อืม อืม get some wood อืม อืม อืมเอากดค้างก็ได้นะครับนะ กดค้างก็ได้ ปึ๊บ โอเค เออถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับนะ ตั้งค่าก็ตรงนี้นะ ขวาบนเนาะ แล้วก็จะมี frame rate กราฟิก language นะ ภาษา แล้วก็มี volume แล้วก็ความไวอะไรประมาณนี้เนาะ อืม จริงตอนแรกผมเข้ามาคือหันช้ามากนะ หน้าจอนะต้องปรับนะครับนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะอุ้ยโอ้ยแลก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  อุ้ยตรงนั้นมีปราสาทด้วยอะ ปราสาทเหรออุ้ยมีอะไรเนี่ยปลาหมึกยักษ์เหรอ What the โอ้ กดปุ่มอุ้ย โอ้ นี่มันปลาหมึกยักษ์นี่ว่า ไหนลองว่ายไปดูหน่อยสิ มันว่ายน้ำดำลงไม่ได้เหรอวะ ดำลงได้ปะเอาไม่ได้นะนะเฮ้ยเราเราสร้าง อ๋อเอาไม่ได้อ๋อตกใจนึกว่าได้ ไม่ได้ อุ้ย คัมภีร์ไบเบิลเอ้ยไม่ใช่ละหยอกเล่นนะเมื่อกี้ผมหยอกเล่น <laughs> ไม่รู้ไม่รู้คืออะไร เอ่อกดการกระบาดไป อ๋อนี้เราว่ายขึ้นฝั่งแล้วนะ ฝั่งนู้นมีปราสาท อุ้ยมีอะไร อ๋อ ตกใจปลา ปลา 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 อุ้ยเราได้อะไรมา อุ้ยมันขึ้นบ่อยจังวะ ไม่ได้บ่อยดิ มันยังไม่ได้ขึ้นเลย <laughs> เออเรากดซื้อกระเป๋าไปเลย เพราะเราต้องแล้วก็ซื้ออีกรอบนึง โอเค <laughs> กระเป๋ามันต้องใช้นะมันเป็นสิ่งสำคัญเราซื้อซื้อรอไปเลยก็ได้นะนะ อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยบัตรเดียวแตก เออเป็นไขมันนะแล้วก็ตะปูเนาะ ประมาณนี้นะครับนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีกวาง เออเดี๋ยวปราสาทนะผมอยากไปมากเลยแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะ นี่วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้จึ๊บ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  โอเค stamina หมดไวมากเลยอะ ค่อยเรามาสร้างเรือนะครับนะไปเราจะไปสร้างเรือกันเหมือนเดิม จึ๊บ กดตรงไหนอะ อ๋อไม่ใช่เหรอ กดตรง อ๋อ นี่นี่ level up จึ๊บ เต้นเต้นเต้น เออก็คือถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่แล้วผมที่เป็นคลิปแรกของปีใช่ไหมผมได้บอกว่า จะอัดจะจะจะพากพากหนังหรือพากฉากอะไรใช่ไหมคือผมลองนะเอาจริงผมลองเป็นอย่างแรกเลย คอนเทนต์ที่ผมจะทำคือมันไม่ได้จริงเสียงผมไม่ได้จริงทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะ คือผมไป cast เสียงคือลองไปลองไม่ได้ไป cast เราไปลองอ่ะมันผมว่ามันไม่เข้าอ่ะผมไม่เข้าเลยอ่ะ แบบว่าผมก็รู้สึกเสียใจนะ ก็คือยังไงผมก็ผมก็ชอบผมก็อยากทำอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆคือแบบว่ามันเสียงผมมันไม่ได้อ่ะ คือเสียงผมมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่เข้ากับตัวละครไม่เข้ากับฉากแล้วก็ไม่เข้ากับอะไรเลยอ่ะผมดัดเสียงให้มันเข้าก็ไม่เป็นด้วยนะนะคือผมไม่โปรเลยวะ มันไม่ได้ผมลองหลายทีแล้วสำหรับผมมันไม่เข้าอ่ะผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่า มันก็ไม่น่าจะใช่ทางของผมแหละนะครับนะก็ไม่แล้วแล้วก็ลองลองไปนะถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิต วิเราได้อ้อย แบมบูไม่ใช่แบมบูต้นไม้ไผ่อันนี้เป็นอ้อย อ่านว่าอะไร มันไม่มีเขียนอะว่าอ่านว่าอะไรหรืออะไรยังไง ไม่เป็นไร ไม่สำคัญอยู่แล้ว <laughs> ไหนลองดูหน่อยซิมีอะไร โอเคมีอะไรอีก ไม่มีแล้วเนาะ โอเค เราเขาให้เราทำอะไรอะให้เราตัดไม้เหรอ เออใช่เขาให้เราตัดไม้นะแล้วก็ตัด ไปตามพิธีพิธรอ โอเค แล้วก็ให้เราไปอะไรอะ อัปเกรดเหรอ อ๋อเขาให้เราไปเก็บอ้อยนะครับให้เราไปเก็บอ้อยให้มันเต็มหลอดข้างบนนะด้านบนบนหัวเราเนี่ยเห็นใช่ปะ นั่นแหละ อุ้ยเราถือนี่ดีกว่าเป็นเอ่อตะขอโจรสลัดนะครับนะ โอ้ยเหมือนจะมืดแล้วอะเกมนี้มันมีมืดด้วยนะนะแต่ไม่เป็นไร มืดผมก็ไม่กลัวผมไม่เคยกลัวอะไรพวกไร้สาระอยู่แล้ว ธรรมดาน้องๆ <laughs> เกลียดคำนี้ชิปเลยวะแล้วตัวเองจะพูดทำไม โอเคครับผมเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยๆอุ้ยเราต้องเก็บเยอะเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไร ชิวๆแล้ว ชิวๆชัวร์ใครมีเกมอะไรแนะนำมาก็ได้นะถ้าเกิดผมสนใจผมก็จะไปเล่นนะแต่ถ้าเกิดผมไม่สนใจผมก็จะไม่เล่น <laughs> ถ้ามันตรงสไตล์ผมผมก็จะเล่นเนาะอุ้ยมีหมูด้วย อุ้ยอุ้ย เอาตีดิ เอา อ๋อเราหลบได้อืม อุ้ย อืมเรียบร้อยเป็นขี้ อ๋อเราได้บลูปินมานะบลูปิน โอเค แล้วก็ไงต่อเนี่ย เลือดเราลดวะ เมื่อกี้หมูเอาจริงมันตีแรงนะ เก็บอ้อยเก็บอ้อยเก็บอ้อยอุ้ยมันมืดแล้วอ่ะ เริ่มมืดแล้วไม่ได้เริ่มมืดมันเริ่มมืดมากแล้วเออต้องใช้คำนี้จิ้ม ได้อะไร ได้เป็นขวดแตกๆแล้วก็เหมือนจะเป็นเลือดอุ้ยชี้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 อุ้ยโอ้โห ไอ้เช็ดเผือกเอ้ย โอ้ยเยอะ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  อืม อืม มาดิมาดิมาดิ อืม ไอ้เกือบแตก อืมมาดิมาดิ อืมแตกแตก แตกเออมาดิ ฮะ อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้องเอ้ย โอ้เมื่อกี้มันดุมากเลยวะขอโทษดีเมื่อกี้ผมเงียบใช้สมาธิจริงๆมันไม่ควรจะใช้อะไรมากมายนะแต่ว่า ไม่รู้อยู่ดีๆจิตวิญญาณพลัง มันก็เข้า <laughs> ว่ามันปีนไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ได้ได้อุ๊ยยังตกใจนึกว่าเลือดจะลดเยอะโอเคไม่ก็ดี ผมต้องเก็บเยอะเลยอะอะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เหรอ เชี่ย เออ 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 เออไม่รู้มันตีแรงแค่ไหนนะนะแต่ว่า เออเราจะไม่โดนมันตีแล้วกันเนาะ เอ่อข้างนอกมีข้างนอก โอ้เมื่อไหร่จะเต็มเมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะจบจบ เออก็คือถ้าเกิดใครมาฟังมาตรงนี้ขอระบายหน่อยแล้วกันนะครับคือชีวิตช่วงนี้นี่ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงแต่ว่า ผมเนี่ยลำบากมากไม่ได้ลำบากผมนะเบื่อมากๆนะคือแบบว่าชีวิตแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยนะคือยังไงอะไม่มีอะไรในที่นี้ก็คือ ไม่มีเป้าหมายนะครับนะ ทุกๆอุ้ยเหี้ย กูจะตายหาเนี่ยโอ้มึงนี่มันวอนจริงๆนะ ไออืม มาดิ เออ มาดิ เออ กูนี่กูตกใจกูนึกว่ากูตายละ เออเอาแทงดิ เออ เออมา อืมไม่โดนอีก อืมโหไม่โดน อืม ทีเดียว อืมเรียบร้อย ก็เองมันไม่ตึงเลยวะ โอ้โหเดินถอยหลังมันจะจะถึงบ้านอยู่ละเจริญละ โอเคปะเราก็ อัปเกรดเรือต่อนะนะตาม quest เนาะ อุ้ยทำไมมัน lag จังเลยอะ มันตุกมันไม่ได้ lag ขนาดนั้นมันตุกเป็นช่วงๆกระตุกอะมันแบบกระตุกเป็นช่วงๆอะไม่เป็นไรนะวะ โหไม้สองร้อยห้าสิบแล้วก็ เป็น แบมบูผมคิดว่าน่าจะแบมบูนะเพราะคงไม่คนบ้าอะไรมันจะเอาอ้อยมาทำเรือวะต้องเป็นไม้ไผ่ดิแบมบูนะครับนะ เลเวลสอง มี bandage ให้ผมครับ แต่ว่ารู้สึกไม่น่าจะมีมาดูทรงละ <laughs> อุ้ยมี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  ต้องใช้ bamboo สนตีนะยอครับยอ อันนี้เป็นอะไรอะลูกคริสต์มาสมันเป็นไอ้ นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมละ เคยเรียนมาอยู่ แต่จำไม่ได้ เพราะมันไม่จำเป็นต้องจำไง เออ เขาให้เราไปที่ไหนอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แล้วเรากินนี่เราจะเพิ่มเลือดปะวะ ไม่เพิ่มเลือดเลย โอ้ชีวิตเจริญละ ใจร้ายเกิน เองก็ใจร้ายเกินวะปะผมต้องเดินลุยไป ผมก็ไม่รู้นะว่าจะไปเจอ อะไรข้างหน้าหรือเปล่านะ แต่ว่า ผมคิดว่าไม่น่าจะเจอหรอก วิ่งแล้วกัน ชีดโอ้ตกใจ ไม่กัดนะ ไม่กัดนะ อย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่อง นายไม่ นายไม่ขวิดเรา เราก็จะไม่จิ้มนายนะ โอเค you know bro โอ้โว้เสือดำเหรอ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาละอ๋อ กูตาย อ๋อ ตกใจ อ๋อ เป็น quest นะ เป็น cutscene โอเค รอด มีอะไรครับ ว่ายังไง ให้ผมช่วยอะไรไหม ก็มันขึ้นบ่อยเนาะ ก็ตบหยอก อะไรเอ่ย เป็น Truth Level มันเป็นกล่องอะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็คุยเหรอ อ๋อ ตกปลา แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าปลามันจะขึ้นวะ อ๋อนี่เหรอ โอเค ตกอีกเหรอ ตกอีกเหรอ อ๋อ ตกอีกก็ตกอีก ได้ มันจะขึ้นสีเขียวๆนะครับ ด้านไอ้ตรงปุ่มเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็กด กด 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 มันก็จะได้ ปุ๊บ อ่ะ กดอีก ตกอีก ปุ๊บ โอเค ขึ้น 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 พอยัง อ๋อ น่าจะพอแล้วแหละ <laughs> ผมเองแหละที่แบบว่านั่นเอง เอ่อ มีอะไร เอ้ย มี story เป็นเงินนะครับนะ เงิน โอเค แล้วก็ blueprint take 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 มาให้หมด มีอะไรอีกไหมของฟรีอ่ะ จะเอาให้หมดเลย นี่พวกนี้ปะ อ๋อ ไม่น่าใช่นะ เป็น Island Event นะครับนะ อ่านถูกใช่ปะเมื่อกี้ ออกเสียงผิดหรือเปล่า อ๋อใช้ยี่สิบปุ๊บโอเค แหมตังค์นี้มันซื้อได้ทุกอย่างจริงๆนะเนี่ย <laughs> อืม เฮ้ยอะไร skeleton เหรอเป็น มือธนูนะครับนะเฮ้ยพูดถึงมีธนูนี่ผมนี่นึกถึงคนหนึ่งแบบว่าใจจดใจจ่อเลยนะ โอเคผมไปต่ออย่านอกเรื่องอุ้ย มีคนกำลังตีกันอยู่นะครับนะเราจะไปสออสระอือรือ ถือกันไว้ก่อนถือกันไว้ก่อน ไปยุ่งดีกว่ามันเป็นมันอยู่ในจิตวิญญาณ มาดิมาดิเออ เออ ไป เอออุ้ยตีกูเหรอ ตีกูเหรอเละ เป็นครี่อุ้ย ไอ้นั่นเรา spear เรา โอ้ repair ไม่ได้ด้วยนะเราต้องใช้หนังสัตว์ หินนะครับแล้วก็ไม้เนาะไม่เป็นไรไป เราไปซ่อมเรือดีกว่าใช้เจ็ดเหรียญเพื่อซ่อมอาวุธนะครับนะก็ไม่เร็ว เอ้าอะไรเนี่ย อ๋อต้องใช้ไม้ห้าร้อยแล้วก็หินอีก ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรไม่เป็นไร พี่ พร้อมลุยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย เอาไปเอาไปขุด ขุดเอาไป นี่ก็ได้นี่ขุดก็ได้ อืม ได้ทีละหนึ่งเองอ่ะอืมอืม อืม อืม ใช้หินนะครับนะแล้วก็หินอีก pickaxe เรายังไม่พังเลย pickaxe เรายังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้แตะเลยอะ ขุดต่อขุดต่ออืม อืมอืมไอชีวิตที่ผมบอกว่าน่าเบื่อนะมันก็คือเราอยู่บ้านเนี่ยใช่ไหมเรียนอะเรียนแล้วไงก็นั่นแหละ ทุกคนถ้าเกิดใครจะเข้าใจก็จะเข้าใจเลยนะคือยังไงมันไม่ค่อย ทุกคนก็เข้าใจว่ามันแย่เนาะสถานการณ์เนี่ยคือแบบว่าเราทำอะไรไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เรียนเจอเพื่อนไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเนาะ เป็นประสบการณ์ที่แย่นะเอาจริงผมคิดว่าเราเนี่ยเรียน วัยเนี่ยมต้นอะไรอย่างเงี้ยคือมัธยมมันก็ควรมันควรจะมีประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะมันควรจะเป็นแบบว่าเออได้สังสรรค์กับเพื่อนได้แบบว่าออก ไปเรียนแบบไปมีความสุขแบบว่าไปเข้าหาสังคมแต่เดี๋ยวดิตอนนี้ผมหมกมุ่นอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยอะ คือผมว่ามันไม่ใช่นะเอาจริง มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับนะ สุดๆเลยอะผมรู้สึกแย่มากๆนะก็คือเหมือนเราโชคร้ายที่แบบว่ามัน เราแบบว่าอยู่จุดนี้ในช่วงเวลาเนี้ยเข้าใจใช่ปะ อืมผมก็เลยคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แย่แล้วก็หดหู่ไร้เป้าหมายครับไร้ทุกๆอย่างเลยเนาะอืมแบบว่า หมดอะไรตายอยาก <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันมันแย่ทุกคนก็จะเข้าใจว่ามันแย่ นะมันแย่ก็คือแย่ โอเคลากออกไปก่อน เอ่อแล้วขวานที่กูกำลังคราฟหรือว่ามันต้องรอเวลา อะไรเนี่ยสิบหกสิบห้าวิโอ้ยไร้สาระว่ะ ไปขุดขุดต่อขุดต่อขุดต่อปึ๊บ อืม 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 นั่นแหละครับนะ แล้วก็เออผมเมื่อกี้ผมเห็น ก็ขอขอบคุณด้วยนะสำหรับแปดร้อย Subscribe ใช่ไหมเออใช่ สำหรับแปดร้อย Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย จริงๆผมไม่เคยทำคลิปฉลองหรือว่าขอบคุณหรือว่าแบบว่าอะไรอย่างงี้ก็ก็อันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ อาจจะเคยขอบคุณแหละแต่ยังไม่เคยแบบว่า แจกนู่นหรือว่าแบบยังไงอะก็จะแบบมีแจกบ้างถึงจะไม่ได้เป็นอะไรมากมายอาจจะเป็นมอสหรือว่าอาจจะเป็น ของที่แบบว่า เป็นแบบของนั้นๆของช่องนะแต่ผมไม่นี่ไม่ได้มีอะไรให้แจกเลยหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษให้คนดูเลยก็ขออภัยด้วยนะครับนะ อืม แล้วจุดประสงค์ทุกคนมาดูช่องผมเพราะอะไรก็นั่นแหละอย่าลืมนะครับนะบอกด้วย แล้วก็บอก คือทุกคนอยากได้อะไรอะ แต่ผมว่าแต่ผมคิดว่าทุกคนไม่ได้หวังอะไรจากผมมากหรอกนะถ้าผมเดานะครับนะ ใช่ไหมหรือหวัง ก็คงไม่น่าจะหวังนะเอาจริงจะหวังอะไรอะ ผมมีอะไรให้หวัง เอ้า เออวิเป็นเห็ด ผมมาห้าร้อยเลยเอาจริงผมว่ามันเยอะไปวะ สุดยอดเลย เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยตัดคลิปก็ได้นะครับนะ ฟาร์มไปฟาร์มมาผมนะเมื่อกี้ มันเห็นเอ่ออะไรไม่รู้อ่ะมันเห็นทางขึ้นนะมันเป็นทางขึ้นเอ่อปราสาท ปราสาทวังทองคำอ่ะอ่าใช่ด้วยอุ้ยเชี่ยมีอะไรเนี่ย ก็คือผมไม่มีอาวุธด้วยไงผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ผมจะลอง กระดื้อกระดันเข้าไปดูนะครับนะว่าเผื่อจะมี อะไรบางอย่างอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าช่างแม่งออกก่อนออก โอเคผมเราจะว่ายน้ำเข้าไปข้างในนะนะเพื่อว่าเผื่อว่าจะมี ของดีอยู่ข้างในจึ๊บโอ้โหมืดชิบ โอ้โหโหลดเข้าอีกแมปอื่นจริงด้วยว่าแล้วมันมืดๆผิดปกตินะเอาจริง เป็น dungeon โอเคปลดล็อก achievement อะไรเนี่ย สวิตนะผมยังไม่สับแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนอาจ มันอาจจะเป็นการเปิดประตูสู่บางอย่างที่ผมอาจจะยังไม่พร้อมนะผมก็ยังไม่ ยังไม่ดันทุลังแล้วกันนะนะอาจจะมี part หน้าต่อนะเอาจริงผมไม่ไม่ไม่มั่นใจ มีอะไรอีกเนี่ยโอ้โห นี่มันเหมือนในหนังเลยอะทุกคน การผจญภัยของกัปตันไพรส์ไม่ใช่ละ เออช่วงนี้ผมติด Call of Duty นะแต่ว่าก็ไม่ติดแล้วอะเพราะว่า คือผมเล่นไม่ถึงหนึ่งผมเล่นประมาณอาทิตย์สองที่ผมขึ้น rank Legendary แล้วอะเกมนั้นมันน่าเบื่อเกินว่ะ ไม่ไหวเลยอืม เล่นโหดเกินจนครึ่ง Legendary อ่ะก็ทุกคนก็ลองคิดดูซิว่าทำไมผมถึงเก่งในขนาดนั้นอะ <laughs> ขำตัวเอง วิมีอะไรด้วยเนี่ยมันเป็นเหมือน dungeon อะไรสักอย่างนะแต่ผมจะไม่ยุ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะยังไม่ถึงเวลาเท่าไหร่ กลับดีกว่าเนาะ โอเค great เราลองขึ้นไปข้างบนนั้นสิเผื่อจะมี บางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจแล้วนะเผื่อมันจะไม่รู้เกมนี้ปีนบันไดได้หรือเปล่า ปีนไม่ได้เหรอ ปีนไม่ได้แล้วมันจะทำมาทำส้นอะไรวะ กูละยังเชื่อเลย ลองว่ายน้ำดูรอบๆเผื่อจะมีบางอย่างซุกซ่อนอยู่ไอ้เกมพวกนี้เนี่ยมันแบบมีพี่ลงพิรุษ ชอบเล่นลิ้นเล่นลิ้นนะครับนะ ไม่มีแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ลองไปปราสาทฝั่งนู้นนะเผื่อจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่นะครับนะ <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ยเราหนาวเหรอ อ้าวชิบหายแล้วไง เราเราว่ายน้ำเร็วได้ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ เจริญละชีวิต อืม หนาวเมื่อกี้เราหนาวนะครับนะปาเราไปฟาร์มของต่อแล้วกันนะครับนะอุ้ยชีต โอ้โห เอ็งก็ใจเย็น มีน้อย แต่ดูไม่น้อยนะจริงดูเยอะ โอเคผมเราไปกันต่อนะครับ อุ้ยเสียงอะไรอะ What the heck อือ อือ โอ้สวยเมื่อตอนนี้ของผมจะครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอ่อซ่อมเรือนะครับนะเราต้องเดินทางไกลนะโอเคผม ไปะเราไปเจอกันที่เรือดีกว่า ชึบ อัปเกรดปองเป้งปองเป้งบะแรงบะรองบะรองบะรองแปรงปรอง เย้ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ เลเวลสาม great อุ้ยมีอะไรอ่ะเป็นผู้หญิงเหรอว้าว สาวเพศตรงข้ามอย่างนี้ต้องรีบอย่างนี้ต้องรีบอย่างนี้ต้องรีบ ป๊อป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 วิ่ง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  catch up with the pirate pirate โอเคเอ้ยอะไรอะ เป็นเอ่อ river mediums mediums arcus elevens ระเบิดเหรอ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โห ก็คือนึกคิดว่ามันจะหลบได้ไงเดินมาไกลๆคิดว่ามันจะแบบว่าไม่โดนแรงระเบิดเมื่อกี้เลือดเหลือศูนย์นะแต่ว่า ดูเหมือนผมจะไม่ตายนะดูเหมือนเกมจะกากเกินหยอกหยอกดูเหมือนเกมเขาจะแบบว่าอาจจะบั๊กหรือไม่อาจจะผิดพลาดก็ได้นะไม่เป็นไรเนาะ อ้าวบันไลแล้วกูไม่มีอาวุธด้วย อ้าวยังไงล่ะนี่ ยังไงล่ะทีนี้ยังไงล่ะทีนี้ โอเคผมปาเราเอ่อเราต้องช่วย เราต้องเป็นพระเอกขี่ม้าขาวใช่ไหมได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วกูจะไปเอาบอมมาจากไหนล่ะฮะ ก็ได้ก็ได้ เขาเป้ามันติ๊กให้เรากลับไปนะ อืม แล้วผมจะไปเอาบอมมาจากไหนวะ บอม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  ไอปูนี่แม่งก็ไล่กูด้วย แป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งขอเวลาคิด ขอพื้นที่คิดสักแป๊บนึง เราคราฟได้ยังวันระเบิด ดูเหมือนจะยังไม่ได้นะนะ ไม่เป็นไรเนาะ เอ่อบรอมเมอร์ โอ้โห โคตรเยอะเลยวะ ชิบหายละ โอเคป่ะ เราลองเปิด อันนี้ดูมีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีเลยเหรอ อ่ะ เก็บมาก่อน อ่ะ เก็บมาก่อน โอเค โอเค เอาอะไรได้ เอา เอาอะไรได้ เอาอะไรได้ เอา อ่า มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีอะไรที่เราได้เลยเหรอ ปะ จึบจับ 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 ตอนนี้เรายังช่วยไม่ได้นะ เราก็ต้องปล่อยวางไปก่อน อย่าไปซีเรียส <laughs> เอ้ย เจริญละ เอ่อ รู้สึกว่าเรือมันต้องอัปเดตอีกไหมเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ ถ้าเกิดงั้นเดี๋ยวผมจะพอละ เพราะว่าเกมนี้มันต้องเดินไกลมากเลยวะแล้ว แต่จริงๆจริงๆทุกเกมมันก็ต้องเดินไกลใช่ไหม ใช่ ถูกต้องเลย อย่างยิ่ง มันมันมันแมนมันมันแมน เออ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมเดิมๆนะ ที่ผมเคยเล่นค้างไว้ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นแน่นอนนะครับนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหายไปหรือว่าจะเลิกทำนะครับ เกมไหนที่ผมอาจจะชอบมากๆนะ ผมจะกลับมาเล่นเนาะ โอ้โห ต้องใช้อะไรเนี่ย ผ้า ลม ลูม ลม ฟอร์ม โอ้โห sugar crunch กูอ่านมั่ว ไอ้สัส ยอครับยอ ขออภัยด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้พอไปตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะ ไม่รู้จะมี part ต่อไปหรือเปล่า เกมนี้มันดูเล่นยากไง ไม่รู้ว่าดูขี้เกียจเล่นด้วย อืม โอเคครับผมนะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ส่วนจะมี part หน้า หรือจะ part อะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะผมเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับผมนะ โอเคไปละ บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บ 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 จุ๊บ